สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวไมค์คอมกันนะคะ แล้วก็จะมาสอนประกอบด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไมค์คอมของเรานะคะ ก็จะเป็นมีด้านหลังนะคะ ก็จะมีวิธีการประกอบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองประกอบเลยนะคะ หลังจากที่เราแกะแล้วนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ให้เราอยู่ สี่อย่างนะคะ ที่จับไมค์นะคะ แล้วก็มีไมค์นะคะ แล้วก็จะมีตัวแถมมานะคะ ก็คือ เป็นตัวเสริมนะคะ เอาไว้ติดกับ ซี พี ยู ขาตั้งโต๊ะนะ โอเค แล้วก็จะเอาฐานนะคะ แล้วก็ขาจับนะคะมาประกอบก็ตรงนี้นะคะ ที่ล็อก โอเค แล้วก็กดเข้าไปนะคะนี่ แล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไมค์นะคะ ไมค์ของเรา ใส่เข้าไปตรงที่จับตรงนี้นะคะ ใส่เข้าไปเลย สามารถปรับได้นะคะตรงนี้ แล้วก็เลื่อนได้ว่าเราลงแค่ไหนนะ นี่ก็ประกอบเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะลองไปไปลองเทสดูนะคะ ตามไปดูเลยค่ะ test
Test test test
test test test ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
ฮัลโหลหนึ่งสอง